อริยสัจ 4 ข้อที่ 2 สมุทัย สาเหตุแห่งทุกข์ สมุทัยคือต้นเหตุที่ทำให้เรามีความทุกข์ในชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตัวการหลักที่ทำให้เราทุกข์คือ ตัณหา คำว่าตัณหาหมายถึง ความอยากที่มาจากความยึดติด ไม่ใช่ความอยากแบบปกติ แต่เป็นความอยากที่ทำให้ใจร้อน กังวล กดดัน ตัณหาคือความอยากที่ทำให้ใจไม่สงบ ตัณหามีอยู่ 3 แบบหลักๆ 1. กามตัณหา อยากได้ อยากมี ตัวอย่างง่ายๆ อยากได้โทรศัพท์ใหม่ อยากได้เงินเยอะๆ อยากให้แฟนทำตามใจเรา ถ้าไม่ได้ ทุกข์ ถ้าได้แล้วกลัวเสีย ทุกข์อีก 2. ภวตัณหา อยากเป็น อยากเป็นคนที่เก่งที่สุด อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนที่ทุกคนยอมรับ ความอยากให้ตัวเองเป็นแบบนั้นทำให้เราเครียดเรื่อยๆ 3. วิภวตัณหา อยากไม่เป็น อยากให้มันหายไป ไม่อยากจน ไม่อยากเจอปัญหา ไม่อยากเจอคนน่ารำคาญ ไม่อยากแก่ ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากตาย ยิ่งผลักหนี ยิ่งเจอ ยิ่งทุกข์ สรุปให้จำง่ายที่สุด ทุกข์เกิดจากความอยากแบบยึดติด พออยากมากใจกังวล พอคาดหวังมากก็ผิดหวังง่าย พอยึดสิ่งที่เปลี่ยนตลอดเวลาก็ทุกข์เสมอ ใจเราเลยไม่เคยสงบ เพราะมันต้องได้ ต้องเป็น ต้องไม่มีสิ่งที่ไม่ชอบ เข้าใจสมุทัยแล้วจะเห็นอะไร เมื่อรู้สาเหตุของทุกข์ เราจะเริ่ม เข้าใจว่าทำไมตัวเองเครียดง่าย จับได้ว่าเมื่อไรกำลังอยากเกินพอดี ค่อยๆละความยึดติดลง ทุกข์ก็น้อยลง